ทุกท่านครับวันนี้ช่อง Endoo Farm Rak พาทุกท่านมาเยี่ยมชมสวนต้นไม้อีกเช่นเคย วันนี้เราพาทุกท่านมาเยี่ยมชมสวนป่า ซึ่งเป็นสวนที่ปลูกมาแล้วระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ 13-14 ปี ซึ่งต้นไม้แถวนี้เจริญเติบโตสวยงาม มีความสูง ชะลูดสวยงามมาก ดูจาก ความสูงแล้วน่าจะอยู่ราวๆประมาณ 10 เมตรได้ โดยเฉลี่ย เพราะนั้น สวนต้นไม้ที่ปลูกอยู่บริเวณพื้นที่แห่งนี้ มี การจัดการอย่างไร มีการปลูกระยะห่างเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ระยะห่างของการปลูกนั้น มีระยะห่างเท่าไหร่ และระยะเวลาของการปลูกต้นไม้อยู่ที่ 13 ปีถึง 14 ปีเนี้ย มีต้นไม้ชนิดไหนบ้างที่ปลูกอยู่แถวนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันแต่ละแถวว่า ต้นไม้ที่ปลูกอยู่แถวนี้มีระยะห่างเท่าไหร่ ซึ่ง ถ้าดูจากระยะห่างของแถวจะพบว่าอยู่ที่ประมาณ 8 เมตร นั่นหมายถึงว่าแต่ละแถวนั้นความห่างของแถวจะอยู่ที่ประมาณ 8 เมตรได้ ส่วนความห่าง ของต้นไม้แต่ละแถวนั้น ก็จะอยู่ที่ราวๆ 8 เมตรเช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่า ระยะห่างของต้นไม้ ที่ปลูกอยู่ตรงนี้ก็จะมีอยู่ ระยะห่างและระยะความกว้างของต้นไม้นั้นจะอยู่ที่8 คูณ 8 เมตร ซึ่ง ระยะห่างของการปลูกต้นไม้ขนาดนี้ถือว่ากำลังสวยงาม และก็ เป็นการปลูก ต้นไม้ที่ อยู่ในระยะความห่างและความกว้างพอดี เนื่องจากว่าต้นไม้นั้นก็จะไม่ ชิดกันมากเกินไป ต้นไม้แต่ละต้นนั้นก็สามารถที่จะ โตแล้วก็สามารถที่จะ รับแสงได้เต็มที่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้นไม้ระยะ การเจริญเติบโตอยู่ที่ประมาณ 13-14 ปีเนี่ย ต้นไม้จะโตขนาดไหนอันนี้ก็จะเป็นต้น ยางนา ซึ่ง เส้นรอบวงเนี่ย ก็ ตอนนี้ก็เท่าที่ดูแล้วก็ ครึ่งคนโอบได้ ลำต้นก็ มี ความสูง อยู่ที่ราวๆประมาณ 10 เมตรถึง 12 เมตรได้ หรืออาจจะถึงประมาณราวๆ 13 เมตรได้ลำต้นค่อนข้างสูง ชะลูด อันนี้ก็จะเป็นต้นสัก อันนี้ต้นสักก็จะมีการปลูก สลับกับต้นยางนา อันนี้ความสูงก็จะไล่เลี่ยกัน ก็จะอยู่ราวๆ10 กว่าเมตรขึ้นได้ ลำต้นก็ขนาดไล่เลี่ยกัน ตอนนี้ เวลา ประมาณ บ่าย 3 กว่าๆทุกท่านจะพบว่า พื้นที่อยู่ข้างนอกเนี่ย แดดจะค่อนข้างร้อนแต่ว่าเมื่อเข้ามาภายในบริเวณแห่งนี้จะพบว่ามีแสง รำไร ก็นั่นแสดงให้เห็นว่าต้นไม้ที่ปลูกอยู่แถวแถวนี้เมื่อเจริญเติบโตนั้นใบไม้ก็ค่อนข้างที่จะปกคลุม ก็ ต้นไม้ก็พากันแข่งขัน เจริญเติบโตสูงชะลูด ขึ้นไปรับแสง นี่ ลำต้นโตค่อนข้างสวยงามมาก เพราะนั้น ดูจาก ระยะความห่างและความกว้างของ ต้นไม้ที่ปลูกอยู่แถวนี้นั้นจะพบว่า ก็ ค่อนข้างเหมาะสม ก็คือมีการเจริญเติบโต ค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็ อยู่ในขนาดพอดี คือไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ได้โตมาก หรือเจริญเติบโต เกินที่จะระยะเวลากำหนด ก็คืออยู่ในขนาดพอดีนั่นเอง ลำต้นก็จะสวยงาม แล้วก็ต้นไม้ที่ปลูกอยู่แถวนี้จะสังเกตว่า ใบไม้ร่วงค่อนข้างเยอะมาก ก็ไม่ต้อง กังวลว่าในช่วงหน้าฝนนั้น ก็คงจะได้เก็บเห็ดกินเป็นจำนวนมาก ในช่วงแรกๆเนี่ยทุกท่านจะพบว่า ก็จะมีการ ให้ระบบน้ำ ก็คือทำระบบน้ำ แล้วก็มีการรด แต่ว่าก็คงจะเป็นช่วงแรกๆแค่นั้น แต่ประมาณหลัง 2-3 ปีไปแล้วก็จะไม่มีการดูแล เนี่ยทุกท่านจะพบว่า แถว ของการปลูกต้นไม้นั้นค่อนข้างที่จะสวยงามเจริญเติบโตสวยงาม พื้นที่ของการปลูกต้นไม้ ตรงบริเวณนี้ น่าจะอยู่ที่ราวๆประมาณ2 ไร่ได้ เพราะนั้น 2 ไร่เนี่ยก็จะปลูกต้นไม้ ระยะ8 คูณ 8 เมตร ก็ได้เยอะมากทีเดียว นี่แต่ละแถวก็จะมีการปลูกต้นไม้แล้วก็ไม่ได้ปลูกชนิดเดียวกัน นี่ทุกท่านจะพบว่า อันนี้จะเป็นต้นตะเคียน ต้นตะเคียนทอง แล้วก็ต้นนี้ก็จะเป็นต้นลำดวน นี่ แล้วก็จะมีต้นสัก ต้นยางนา ก็มีการปลูกสลับ กันไปไม่ได้ปลูกชนิดเดียวกัน ก็มีความสวยงามจะสังเกตเห็นว่าลำต้นค่อนข้างที่จะ สูงชะลูดสวยงามมาก พื้นที่ที่มีการปลูกต้นไม้แถวนี้ ช่วงแรกๆก็จะมีการ ตัดสางกิ่ง เช่นเดียวกันแต่ว่าเมื่อระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ต้นไม้แต่ละต้น ที่ปลูกแถวนี้ก็จะมีการสลัดกิ่ง เอง มีการปรับตัวตามธรรมชาติของต้นไม้ ซึ่งทุกท่านจะพบว่า ต้นไม้แต่ละต้น ก็จะมีการ เจริญเติบโตพุ่งขึ้นไปรับแสง นั้นต้นไม้ที่ มีลำต้นที่ ไม่สามารถแข่งขันกับต้นอื่นได้ก็จะลำต้นก็จะไม่โต แต่เท่าที่สังเกตดู พื้นที่ที่มีการปลูกต้นไม้สลับปะปนกัน ตรงพื้นที่บริเวณแห่งนี้เนี่ย ต้นไม้ที่เจริญเติบโต สามารถแข่งขัน ได้ แล้วก็ เจริญเติบโตลำต้นเท่าๆกันเกือบทั้งหมดก็จะมีต้นยางนา รองลงมาก็จะเป็นต้น สัก นอกเหนือจากนั้นต้นอื่นๆก็จะไม่ค่อยโตมาก ก็แสดงให้เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้ เป็นการปลูกต้นไม้ และต้นไม้ที่ มีการเจริญเติบโตสวยงาม แข่งขันกับต้นอื่นๆ และมีความสูง มากเมื่อเปรียบเทียบกับต้นอื่นๆก็คือต้นยางนา ส่วนต้นอื่นๆเมื่อเปรียบเทียบความสูง ไม่ว่าจะเป็นต้นพยุงหรือต้นตะเคียนทองเนี่ยความสูงก็จะไล่เลี่ยกัน ตรงนี้ชี้ให้เห็นว่าต้นไม้แต่ละต้นนั้น พยายามที่จะ แข่งขันกับต้นอื่นๆก็คือพยายามที่จะเจริญเติบโต พุ่งขึ้นไปรับแสง ให้ทันต้นอื่นๆก็คือถ้าต้นไหนเจริญเติบโต สูงไม่ทันต้นอื่นๆ ก็จะไม่ได้รับแสง เมื่อไม่ได้รับแสงการเจริญเติบโตก็จะทำให้การเจริญเติบโตนั้นช้าลง เพราะนั้น ต้นไม้แต่ละต้นที่ปลูกแถวนี้ ก็จะมีความสูงไล่เลี่ยกัน เกือบทุกต้น แต่ สิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดมากก็คือ ลำต้นหรือความอวบของต้นไม้ ที่มีการปลูก ระยะ ความกว้างและความห่างเนี่ยอยู่ที่ 8x8 เมตร ต้นไม้ที่เจริญเติบโตต้นใหญ่ อวบ แล้วก็แข็งแรงมากกว่าต้นอื่นก็จะเป็นต้นยางนา นี่ทุกท่านจะพบว่านี่คือต้นยางนา รองลงมาก็จะเป็นต้นสัก รองลงมาก็จะเป็นต้นสัก ประมาณนี้ ซึ่งลำต้นก็จะ เจริญเติบโต อวบเช่นเดียวกันแต่ก็ เท่าที่สังเกตดูต้นจะเล็กกว่าต้นยางนา แต่ต้นยางนาที่ปลูกอยู่แถวนี้ พบว่าเจริญเติบโต เท่าๆกันหมด แต่ต้นเล็กๆเนี่ย ซึ่งเจริญเติบโต ไม่ทันต้นอื่นๆส่วนมากก็จะเป็นต้นพยุงหรือต้นไม้ชนิดอื่นๆนี่ต้นประดู่ก็จะมีความ ใหญ่ ลำต้นใหญ่ความอวบของมันเนี่ย ก็จะไล่เลี่ยกับต้นอื่นๆเช่นเดียวกันแต่ว่าแถวนี้ปลูกต้นประดู่น้อย ส่วนมากจะเป็นต้น ยางนาซักเป็นส่วนมากนี่ สังเกตดูนี่ทุกท่านจะพบว่านี่คือต้นยางนา นี่ลำต้นค่อนข้างที่จะ สวยงามมากตรง สวยแล้วก็ กิ่งนั้นจะไม่ค่อยมีก็จะมีอยู่ ตรงยอดนิดหน่อย นี่อันนี้ก็คือเป็นการเจริญเติบโตแล้วก็เป็นการ ปรับตัวเอง ไปตามธรรมชาติของต้นไม้ ซึ่งเมื่อลำต้นนั้นเจริญเติบโตสูงขึ้นไปเรื่อยๆ กิ่งก้านสาขาก็จะสลัด ไปตามกาลเวลานี่ทุกท่านจะพบว่านี่คือต้น ยางนา การปลูกต้นไม้ ระยะความห่างความกว้างอยู่ที่ 8x8 เมตรนั้น ก็ สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตเห็นเลยก็คือว่า เมื่อต้นไม้เจริญเติบโต สูง แล้วก็เจริญเติบโต สวยงาม ตรงด้านล่างเนี่ยตรงพื้นที่ที่มีการปลูกพื้นที่ตรงนี้ ก็จะหญ้าก็จะไม่ค่อยมีขึ้นเท่าไหร่แต่ว่าก็จะมีหญ้า บางชนิดที่สามารถปรับตัวอยู่กับร่มได้นี่ก็จะ มีขึ้นมาบ้างเล็กน้อย นี่ ก็จะมีบ้างทุกท่านจะเห็นว่านี่คือกิ่งของต้นไม้ที่มีการสลัด และการปรับตัวของต้นไม้แต่ละต้น นี่ทุกท่านจะเห็นอย่างนี้ว่าต้นไม้บางต้นเนี่ย เมื่อปลูกระยะเวลาพร้อมกันก็จริงแต่ว่า เมื่อไม่สามารถที่จะ เจริญเติบโตแข่งขันกับต้นอื่นได้ต้นก็จะเล็กต้นก็จะแกร่น ตรงพื้นที่ตรงนี้ที่มีการปลูก8คูณ8เมตรเนี่ย น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีมาก สำหรับหลายคนที่ อยากจะปลูกต้นไม้ โดย คิดว่า จะปลูกต้นไม้เป็น ไม้เศรษฐกิจ ก็คือ จะปลูกต้นไม้เอาไว้ขาย ในอนาคต ก็อาจจะวางแผนการปลูกต้นไม้ระยะ ความห่างและความกว้างประมาณขนาดนี้ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นต้น มะฮอกกานี ต้นมะฮอกกานี ต้นมะฮอกกานี ต้นมะฮอกกานีก็มีการเจริญเติบโตดีเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับต้นสัก แล้วก็ต้นยางนานั้นก็สู้ต้นยางนาแล้วก็ต้นสักไม่ได้การปลูก ระยะความห่างความกว้าง8คูณ8เมตรข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือว่า ถ้าเกิดว่าช่วงแรกๆเราต้องการที่จะดูแล ก็คือสามารถที่จะเอารถไถ ใหญ่ เข้ามาขับแล้วก็ไถดินได้ก็คือในกรณีที่ ต้องการที่จะ ประหยัดเวลาในการตัดหญ้าเราก็อาจจะใช้ รถไถ ขับแล้วก็ไถ เพราะนั้น8คูณ8เมตรเป็นระยะความห่างความกว้างที่รถไถสามารถเข้าได้ อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่ง ข้อดีอย่างที่สองก็คือว่าการปลูก ต้นไม้ระยะความห่างความกว้าง8คูณ8เมตรเนี่ย ก็ ทำให้ต้นไม้นั้น มีการเจริญเติบโต แบบไม่ต้องแข่งขันกันมากแล้วก็ไม่ ชิด กันมาก ก็ทำให้ต้นไม้นั้นเจริญเติบโตสม่ำเสมอ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีแต่ข้อเสีย ก็ถือว่าเป็นข้อเสียบางอย่างเช่นในกรณีที่ เราปลูก8คูณ8เมตรเนี่ยในพื้นที่2ไร่ ดังตัวอย่างในการปลูกต้นไม้บริเวณพื้นที่อย่างนี้จะพบว่าจะปลูกได้น้อยกว่าคนที่ ปลูกถี่แต่ว่าการปลูกถี่นั้นข้อเสียก็คือว่า ต้นไม้อาจจะไม่โตสม่ำเสมอเพราะนั้นต้นไม้บางต้นถ้าเกิดว่า มีการเจริญเติบโต ไว มีความแข็งแรงก็จะเติบโตสูง มากกว่าต้นอื่นๆแต่ว่าบางต้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเจริญเติบโตช้าสู้ไม่ทันเขา ต้นก็จะแกรนต้นก็จะเล็กอันนี้ก็จะเป็นข้อเสีย อย่างไรก็ตามก็ขึ้นอยู่กับทุกท่านว่า ทุกท่านจะออกแบบการปลูกต้นไม้ อย่างไร เพราะว่าการปลูกต้นไม้ อาจจะต้องมีการวางแผน เมื่อมีการวางแผนก็จะต้องมีการ เดินไปตามแผนทำผังแล้วก็ปลูกต้นไม้ เพราะว่าการปลูกต้นไม้นี่ กว่าต้นไม้จะได้ใช้ประโยชน์ในเชิงธุรกิจนั้นก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลายาวนาน เพราะฉะนั้น เราอาจจะต้องจำเป็นที่จะต้องวางแผนให้ดี แล้วก็มีการจัดการที่ดี เพราะนั้น การปลูกต้นไม้ อาจจะเป็นการปลูกที่เหนื่อยครั้งเดียว แต่ผลของมันนั้น ก็คือไม่จำเป็นต้องเหนื่อยอีกแล้ว ก็คือปลูกทีเดียวไม่เหมือนปลูกพืชเชิงเดี่ยว อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของมัน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้เหนื่อยครั้งเดียว ก็จริง อาจจะต้องมีการวางแผน จัดการที่ดี เพราะว่าการวางแผนการจัดการการปลูกต้นไม้ที่ดีนั้น ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรานั้น ไม่ลำบากหรือไม่เดือดร้อนในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลูก ติดเขตกำแพงของคนอื่น เป็นต้น อันนี้ก็ต้องเรียนรู้ เพราะนั้นการปลูกต้นไม้ก็จำเป็นต้องมีความรู้เช่นเดียวกัน เพราะนั้นในวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ช่อง Endoo Farm Rak ของเรา ได้พาทุกท่านมาเยี่ยมชม สวน การปลูกต้นไม้ระยะความห่าง8คูณ8 เมตร ซึ่งก็มีความสวยงามระยะเวลาการปลูกก็อยู่ที่ 13 ปี ถึง 14 ปี ก็ประมาณนี้ก็จะดูระยะการเจริญเติบโตก็กำลังสวยงามกำลังเหมาะสม ก็ สำหรับใครที่เข้ามารับชมช่อง Endoo Farm Rak ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Endoo Farm Rak ของเราก็จะพยายามเอา รูปแบบการปลูกต้นไม้แล้วก็ สวนต่างๆที่มีการปลูกต้นไม้มาร่วมแลกเปลี่ยนกับทุกท่าน เนื่องจากว่าการปลูกต้นไม้ก็เป็นส่วนหนึ่งโลกเรานั้นมีความสวยงามมีความสดชื่นสำหรับวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Endoo Farm Rak ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ